อ่ามามาต่ออีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องการทำงานของฝ่ายค้านมีข่าวว่าฝ่ายค้านจะมีการจัดดินเนอร์นะฮะก็เขาเรียกว่าดินเนอร์ฝ่ายค้านแต่พี่เอ
อืม ไม่มีประชาธิปัตย์แล้วสิ
ไม่มีแล้วแต่ว่า
คราวก่อนยังเห็นอยู่เลยคุณจุลงจุรินทร์
คราว คราวนี้เป็นพรรคพลังประชารัฐแทนนะฮะ
อา
ซึ่งก็ล่าสุดเองก็มีการยืนยันว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรจะไม่มาร่วมดินเนอร์ฝ่ายค้านแต่ว่าทางพลังประชารัฐเนี่ยยังมีการส่งตัวแทนอยู่นะครับซึ่งในเรื่องนี้คุณไพบูลย์นิติตะวันครับเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับมีการพูดถึงกรณีที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีการนัดแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านรับประทานอาหารเย็นในวันพรุ่งนี้พุธที่
อ๋อ
สิบแปด ธันวาคมนะครับขออภัยวันพุธนะครับไม่ใช่วันพรุ่งนี้วันพุธที่ สิบแปด ธันวาคมครับซึ่งถามว่าพรรคพลังประชารัฐจะมีการส่งคนเข้าร่วมหรือไม่ก็เรื่องนี้คุณไพบูลย์ย้ำว่าพรรคเนี่ยจะส่งตัวแทนเข้าร่วมส่วนจะเป็นใครนั้นนะครับก็ขอต้องรอประชุมพรรคกรรมการบริหารพรรคสรุปอีกครั้งหนึ่งแต่ที่แน่ๆคือพลเอกประวิตรนะฮะไม่มีการไปร่วมงานอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ซึ่งเรื่องนี้นี่เองนะครับมีการสอบถามไปยังคุณพริศวัชรศิลป์นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนหรือคุณไอติมนะฮะบอกว่าเรื่องมีการนัดฝ่ายร่วมเขาเรียกพรรคร่วมฝ่ายค้านดินเนอร์กันก็บอกว่าการทำงานการเมืองเนี่ยฝ่ายค้านจะเป็นคนละรูปแบบกับรัฐบาลนะครับเพราะรัฐบาลจะมีการใกล้ชิดแนบแน่นกว่าแต่ฝ่ายค้านเป็นพรรคที่เหลืออาจจะมีจุดยืนนโยบายและอุดมการณ์ที่แตกต่างกันบ้างแต่ก็จะมีการหารือในการทำงานกันเป็นระยะเพื่อให้งานราบรื่นนะครับส่วนกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะก็บอกว่าจะไม่มาเข้าร่วมในงานนั้นก็คุณไอติมบอกว่าก็ไม่แปลกใจเพราะเวลาประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็แทบไม่มาอยู่แล้วนะฮะ
<chuckles>
เมื่อประชาชนเห็นชื่อพรรคก็คงทราบอยู่แล้วว่าจุดยืนและนโยบายแตกต่างกันพรรคประชาชนแต่แต่เขาบอกว่าการทำงานเนี่ยก็ยังคงจะธุรการก็อยากให้มีการราบรื่นแม้ว่านโยบายของ
อืม
พรรคจะแตกต่างก็ตามนะครับส่วนการทำงานฐานะฝ่ายค้านเนี่ยพรรคประชาชนจะแยกเป็นเอกเทศกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ประเด็นนี้คุณไอติมย้ำว่าการทำงานของฝ่ายค้านต่างจากรัฐบาลเพราะเป็นพรรคการเมืองที่เหลืออยู่ถือเป็นเรื่องปกติที่ฝ่ายค้านจะมีจุดยืนที่ต่างกันความคาดหวังในจุดยืนที่เหมือนกันคงมีไม่มากรวมถึงการอภิปรายซักฟอกรัฐบาลพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็ก็ถูกคาดหวังสิ่งนี้จากประชาชนซึ่งมุมมองการตรวจสอบอาจจะต่างกันไปตามอุดมการณ์และนโยบายนะฮะมีถามมีการถามต่อว่ามีความจำเป็นหรือไม่ที่มีพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาชนต้องทำงานให้ได้ดีนะฮะทำงานด้วยกันให้ได้ดีซึ่งคุณพริษฐ์บอกว่าหากดูจากการทำงานจากสภาชุดที่แล้วพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนก็ทำงานฝ่ายค้านมาโดยตลอดพรรคร่วมฝ่ายค้านก็เปลี่ยนมาตลอดตอนนี้ก็บอกว่าพรรคประชาชนยังใช้สมาธิในการทำงานอย่างเต็มที่เช่นเดิมนะฮะก็ไม่ได้บอกว่าจะทำงานประสานกันหรือเปล่าแต่ยืนยันว่าพรรคประชาชนทำงานอย่างเต็มที่เช่นเดิม
ในทางการเมืองค่ะ อะไรที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นก็จะได้เห็นนะคะเราก็จะได้เห็นภาพที่
อ่านะฮะ แปลกๆหน่อย
แปลก ๆ แล้วก็ไม่เคยคิดนะ อย่างอย่างเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าดินเนอร์กัน โอ้โฮ ถ้าบิ๊กป้อมไปนี่ โอ้โฮ เป็นภาพที่แบบ Amazing เลย
เออ ผมนะ Amazing เลยนะฮะ
Amazing Thailand เลยนะคะ